สวัสดีครับสำหรับ ปีนี้นะครับ นี่เห็ดดอกใหญ่ขึ้นไปแล้วชุดนี้ ดอกเล็กนะครับ ดอกสวยๆขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ เพิ่งไป งัดแงะมาเมื่อเช้านี้นะครับ ก็จะมีคอม มีตูมมีบานนะครับ ดอกเล็กก็จะคอมตูมบานเร็วนะครับ ครับประมาณสักครึ่งกิโลได้นะครับ ดอกสวยๆ กำลังแข็งเลยนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เพิ่งไปงัดแงะมา สังกัดอยู่ที่กาญจนบุรีไทรโยคนะครับ อันนี้จะเป็นประเภทดอกเล็กนะครับ ใบไม้ นี่นะครับ ดอกสวยๆก้านยาวๆเลยนะครับ ก็ลอง มาเที่ยวมาหากันได้นะครับ อยู่ไทรโยคนะครับ กาญจนบุรี เห็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ ว่าเห็ด ขึ้นแล้วของปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง ด้วยนะครับ ก็ <coughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ